สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJ Auto Car จะมานำเสนอ HINO FC9J DOMINATOR 175 แรงม้านะครับ ตัวนี้ทางเต็นท์นำไปติดตั้งเครนที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นเครนมือสองญี่ปุ่นนะครับ ใช้งานในประเทศไทยคันนี้คันแรกนะครับผม รุ่นเครนก็ ZR 293 นะครับ เป็นขาสลับ 3 ปลอกนะครับ ชมรถได้นะครับผม รถคันนี้จดทะเบียนปี 2558 นะครับ วิ่งมาน้อยครับ วิ่งมา 50,000 กว่ากิโลนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับ ภายในก็สวยเดิมนะครับ อุปกรณ์ครบทุกจุดนะครับผม เบรกทิฟฟี่นะครับ แอร์แบ็กนะครับ วิ่ง 52,527 กิโลเมตรนะครับผม ครับ ลูกค้าท่านใดต้องการนำไว้ใช้นะครับ ติดต่อที่เบอร์โทร 089 นะครับ 9192600 นะครับ ติดต่อที่ธนพลสูงสระนะครับ รบกวนลูกค้าท่านใดเปิดชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนำเสนอนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ